สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ครูอ้อยจะมาสอนเรื่องการอ่านแผนภูมิรูปภาพ และก็รอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพนะคะ นะคะ เข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆ ก่อนอื่นเรามาเตรียมความพร้อมก่อนนะลูกนะครูมีตัวอย่างมาให้ งานเลี้ยงปีใหม่มีนักเรียนใส่หมวกมาร่วมงานดังนี้ มีภาพมาให้นะลูกนะมาช่วยกันนับภาพ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 มีหมวกอยู่ 13 ใบ มาดูโจทย์นะลูกนะเขาถามเราว่าจัดกลุ่มหมวกที่เหมือนกันอยู่กลุ่มเดียวกัน จะจัดกลุ่มหมวกได้ทั้งหมดกี่กลุ่ม ต้องสังเกตนะลูกนะเราใช้สีแทนทีละสีแล้วกันเราเริ่มด้วยสีเหลืองแล้วกันนะ สีเหลืองนะคะลูกนะ สีเหลือง ใช้สีเหลืองแทนเอาแบบเดียวกัน1 2 3 4 5เรานับไปกลุ่มที่1เราขีดด้วยสีเหลืองไป1กลุ่มแล้วต่อไปกลุ่มแบบที่2เราขีดสีแดงแล้วกันนะลูกนะเอาสีแดงขีดสีแดง มีสีแดงแบบที่2สีแดงมีทั้งหมดกี่ใบ1 2 3 4ต่อไปแบบที่3เราขีดสีฟ้าบนสีฟ้าแล้วกันนะลูกนะ แบบที่3เราขีดด้วยสีฟ้ามีทั้งหมด4ใบนะคะแสดงว่าเราขีดไปทั้งหมดกี่สีลูก3สีใช่ไหมลูกแสดงว่าเราสามารถแบ่งหมวกออกเป็นกี่กลุ่ม3กลุ่มนั่นเองเก่งมากค่ะลูก มาถึงการอ่านแผนภูมิรูปภาพนะคะการอ่านแผนภูมิรูปภาพเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักสังเกตนะคะมาดูก่อนว่าแผนภูมิ ชื่อแผนภูมิชื่อว่าอะไรนะคะแผนภูมินี้มีชื่อว่าจำนวนนักเรียนที่กินผลไม้ชนิดต่างๆในงานเลี้ยงปีใหม่นะลูกนะ ผลไม้ชนิดที่1คือแอปเปิ้ล2กล้วย3ส้ม4ชมพู่ส่วนนะคะส่วนช่องด้านหลังเป็นจำนวนของ เด็กๆนะคะที่กินผลไม้นะคะมาดูนะคะแอปเปิ้ลมีเด็กชอบกินนะคะ มีเด็กกินผลไม้ที่เป็นแอปเปิลไปกี่คนนะคะ1 2 3 4 5นะคะมี5คนกล้วยละลูก1 2 3มี3คนส้ม1 2 3ชมพู่1 2 3 4ใช่ไหมลูก นะคะไปต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแผนภูมินะคะ แผนภูมิรูปภาพมาตอบคำถามกันนะจ๊ะจากแผนภูมิรูปภาพให้เราเติมคำตอบนะคะพร้อมแล้วนะคะแผนภูมิอาจจะเล็กสักหน่อยนะลูกนะแต่ถ้าไม่ได้เอามาวางไว้เดี๋ยวจะต้องย้อนกลับไปหน้าเดิมมันไม่สะดวกนะลูกนะเพราะฉะนั้นอาจจะเล็กสักนิดนะคะข้อ1นักเรียนที่กินกล้วยมีนะคะเราจะตอบคำถามได้เราก็กลับไปนับนะคะ เมื่อกี้เราก็ช่วยกันนับแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกลับไปนับอีกได้ไหมได้เลยลูกกลับไปเลยค่ะนักเรียนที่กินกล้วยนะคะถ้าเราอ่านคำว่ากลวยกล้วยไม้โทกล้วยไม่ได้มันก็มีภาพเป็นตัวช่วยนะลูกนะ มีทั้งหมด1 2 3นะคะคำตอบคือ3ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปโจทย์ข้อ2ถามว่านักเรียนที่กินส้มมีกี่คน เราก็ไปหาส้ม ส้มอยู่นี่สอโอมอสมไม่โทส้มมีรูปภาพมาให้1 2 3เป็นจำนวนนับเดียวกันเลยส้มกับกล้วยนะคะ ถ้าเป็นจำนวนนับเดียวกันแบบนี้แสดงว่าเด็กที่กินผลไม้ส้มกับกล้วย มีจำนวนเด็ก นักเรียนเท่ากันนั่นเองนะคะเด็กๆข้อ3ถามว่านักเรียนที่กินกล้วยเท่ากับนักเรียนที่กินอะไรลูก กินอะไรคะ กล้วยกับอะไรเท่ากันลูก ลองลากดูนะคะอะไรที่สิ้นสุด สิ้นสุดพร้อมกันหรือไม่ก็ นะคะ ดูให้ดีนะลูกนะ นะคะเราได้กล้วยกลับ นะคะกล้วยกับส้มนั่นเองนะคะ1ต่อ1 1ต่อ1ค่ะ นะคะจับคู่แล้วหมดพร้อมกันเลยแสดงว่าเท่ากันนะคะหรือเราจะไปดูคำตอบของข้อ1ข้อ2ก็ได้กล้วย3คนส้ม3คนแสดงว่านักเรียนที่กินกล้วยเท่ากับนักเรียนที่กิน ส้มนั่นเองนะคะเด็กๆเก่งมากนะคะไปกันมาตอบคำถามข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆข้อ4ถามว่านักเรียนที่กินชมพู่น้อยกว่านักเรียนที่กิน ผลไม้อะไรไปดูชมพู่นะคะ ชมพู่ เราก็ลากดูสิคะว่าปลายของชมพู่ สั้นกว่า ผลไม้อะไรนะคะ ผลไม้อะไรที่เลยชมพู่ออกมา เลยไป1คนแสดงว่าเจอแอปเปิลใช่ไหมลูกไปดูเฉลยค่ะ ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้น ชมพู่มี4แอปเปิลมี5แสดงว่า ชมพู่น้อยกว่าแอปเปิลนั่นเองต่อไปข้อ5นักเรียนที่กินกล้วยรวมกับนักเรียนที่กินแอปเปิลมีนะคะมีนักเรียนกี่คนนะคะรวมกันนะคะแสดงว่าเอามารวมกันก็คือการบวกนั่นเองนะคะกล้วยรวมกับแอปเปิลกล้วย3แอปเปิล5นะคะใช้วิธีการนับต่อนะลูกนะครูขอนับต่อจากแอปเปิลนะคะ5แล้ว6 7 8เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วกล้วยกับแอปเปิลคือ8นะคะ8คนนั่นเองต่อไปข้อ6ถามว่านักเรียนที่กินแอปเปิลมากกว่านักเรียนที่กินกล้วย แอปเปิลมากกว่ากล้วยนะคะลองสังเกตนะคะ1ต่อ1 1ต่อ1 1ต่อ1นะคะ 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 ส่วนที่ เหลือคือส่วนที่มากกว่าเพราะฉะนั้นมากกว่าไปกี่คนลูกมากกว่าไป2คนนะคะแสดงว่าแอปเปิล มากกว่านักเรียนที่กินกล้วยอยู่2คนนั่นเองต่อไปข้อ7ถามว่านักเรียนที่กินส้มน้อยกว่านักเรียนที่กินชมพู่ส้มน้อยกว่าชมพู่นะคะ ส้มชมพู่1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1แสดงว่าชมพู่เหลือแสดงว่าชมพู่มากกว่าส่วนที่มากกว่าก็คือ1เพราะฉะนั้นส้มก็ต้องน้อยกว่าชมพู่อยู่1นั่นเองค่ะเด็กๆนะคะไปกันต่อเลยนะคะ คำถามข้อที่8ถามว่านักเรียนที่กินผลไม้ อะไรมากกว่านักเรียนที่กินส้มอยู่2คนไปดูส้มกันก่อน1 2 3ทีนี้ลองดูสิคะว่าผลไม้อะไรนะคะนับต่อไปอีก2นะคะ3แล้วก็4แล้วก็5ลองดูสิคะปลาย เวลาเรานับมาปลายของเรา นะคะตรงกับผลไม้อะไร ลากขึ้นไปเจอแอปเปิลนะคะเพราะฉะนั้น ผลไม้อะไรที่มากกว่านักเรียนที่กินส้มอยู่2ก็คือแอปเปิลนั่นเองนะคะจับคู่1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1แอปเปิลเหลืออีก2แสดงว่าแอปเปิลมากกว่าส้มอยู่2คนเฉลยตอบแอปเปิลนะคะเก่งมากค่ะเด็กๆมาดูคำถามข้อต่อไปนะคะ ถ้ามีนักเรียนที่กินกล้วยเพิ่มขึ้นอีก1คนครูอ้อยวาดดีกว่านะ ครูอ้อยวาดดีกว่า วาดเป็นรูปอะไรดีกากบาทก็ได้นะ ไปเพิ่มอะไรลูก ไปเพิ่มกล้วยใช่ไหมเพิ่มอีกหัวหนึ่ง เพิ่มได้แค่นี้นะลูกนะวาดกลมๆไว้แล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เราใส่ลงไปได้ก็นอกจากแต้มสีนะโอเคครูอ้อยแต้มกล้วยไว้แล้วเพิ่มอีกหนึ่งใช่ไหมลูกถ้ามีนักเรียนกินกล้วยเพิ่มอีกหนึ่งผลไม้ชนิดใดจะ มีคนกินน้อยที่สุดลูก ดูสิคะว่าแถวไหนสั้นที่สุด นะคะ แถวไหนหมดก่อนนะคะแถวไหนหมดก่อน จะคู่1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1 1 ต่อ 1แถวนี้แถวที่เป็นส้มหมดไปก่อนแล้วแสดงว่าเฉลยตอบ ส้มนั่นเองค่ะ เก่งมากนะคะเด็กๆมาถึงนะคะ มาถึงเรื่องต่อไป รอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพ นะคะ เดี๋ยวมีรอยขีดนะคะ เป็นรอยขีดของงานเลี้ยงปีใหม่ครูสำรวจจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้ข้อมูลดังนี้นะคะ1ขีดแทนจำนวนนักเรียน1คน อันนี้ ขีด1ขีด2ขีด3ขีด4แล้วก็ตัดแบบนี้แสดงว่าขีดที่5แสดงว่านักเรียน5คนนะลูกนะถ้าเกิดเจอสัญลักษณ์1 2 3 4แล้ว ตัดด้วยขีด1ตัดแสดงว่าจำนวน5นะคะ อาจจะนับทีละ1ก็ได้นะลูกนะ อ่ะมาดูตักบาตรกัน หนูจะนับทีละ1ก็ได้นะคะ1 2 3 4 5แสดงว่าเรานับทีละ5ก็ได้ทีละ1ก็ได้5เพิ่มอีก5 5แล้ว ยกมา5 5แล้ว6 7 8 9 10หรือจะนับ5 10ได้10แล้วเพิ่มอีก2 10แล้ว11 12นะคะการแสดงบนเวทีเราเจอสัญลักษณ์นี้เมื่อกี้ถ้าเราไม่นับเราก็ไปดูว่าคือ5นั่นเอง5แล้วนับต่อไปอีก6 7 8 9 12ตักบาตรแสดงบนเวที9ต่อไปจับฉลากเรานับทีละ5ก็ได้นะคะสัญลักษณ์รอยขีดแบบนี้นะคะแทนจำนวน5คน5 10 15นะลูกนะจะนับทีละ1ก็ได้ถ้าไม่มั่นใจ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เอา5ไว้ในใจยกมา5 5แล้ว6 7 8 9 10เอา10ไว้ในใจยกมาอีก5 10แล้ว11 12 13 14 15นะคะเราจะใช้วิธีใดก็ได้ที่เราถนัดนะคะ แต่ถ้าเราจะเลือกวิธีที่เราดูนะคะ สัญลักษณ์มาจากที่เขากำหนดให้มาเราจะเร็วเขาบอกว่าถ้าเป็นรอยขีดแบบนี้ก็คือนะคะคือ5คนเราก็จะนับ5 10 15มันจะเร็วนะลูกนะแต่ใครจะนับทีละ1ก็ไม่ผิดอ่ะทีนี้เราก็จะไป ดูกันต่อนะ งานเลี้ยงนะคะงานเลี้ยงปีใหม่ครูสำรวจจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้ข้อมูลนะคะดังนี้ก็คือมีตักบาตรแสดงบนเวทีแล้วก็จับฉลากเดี๋ยวเราจะ นำข้อมูลข้างต้นนะคะนำเสนอเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้นะคะจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมงานเลี้ยงปีใหม่ ตักบาตรนะคะเมื่อกี้เรานับได้เท่าไหร่ลูก5 10 10บวกไปอีก2 10แล้ว11 12เราก็แทนด้วยนะคะแทนด้วยนะคะรูปใบหน้า1รูปเท่ากับ1คนนั่นเอง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบนะคะต่อไปการแสดงบนเวทีกลับไปดูก็ได้นะลูกนะ5บวกไปอีก4 5แล้ว6 7 8 9นะคะ9นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครบนะลูกนะต่อไปจับฉลาก5 10 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ครบนะคะเพราะฉะนั้น จากรอยขีดนำมาถึงนะคะถึงแผนภูมิรูปภาพนะคะสอดคล้องกันใช่ไหมลูกตักบาตรมีรอยขีดทั้งหมด12นะคะเพราะฉะนั้นขีด1ขีดเท่ากับ1คนเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาใบหน้าแทนคน1ใบหน้าเท่ากับ1คนนะคะก็ต้องได้เท่ากันนะคะรอยขีดกับใบหน้าที่เป็นสัญลักษณ์แทนในแผนภูมินะลูกนะการแสดงบนเวทีมี9ขีดเราก็วาดใบหน้า9ใบหน้า จับฉลากมี15ใบหน้าก็เท่ากับ15แสดงว่ารอยขีดนะคะสามารถที่จะนำมาเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพเพื่อที่จะดูง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการนับ นะคะตั้งแต่เริ่มเข้าสู่บทเรียนมาเราอาจจะแยกเป็นกลุ่มๆก็ได้อะไรเหมือนกันไว้ด้วยกันนะคะอะไรเหมือนกันไว้ด้วยกันแยกเป็นกลุ่มๆทำให้เรานับง่ายขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันกิจกรรมนะคะในงานปีใหม่นะคะมีตักบาตรมีแสดงบนเวทีมีจับฉลากเรามีรอยขีดนะคะเวลาเรานับสมาชิก นะคะของนักเรียนเราก็ขีดไว้และเราสามารถที่จะนำมาเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราจะเรียนแผนภูมิรูปภาพ นะคะเราจะใช้รอยขีดร่วมด้วย เพื่อที่จะหาคำตอบก็ได้นะคะเด็กๆไปต่อกันเลยนะคะ ต่อกันเลยนะคะเดี๋ยวเรานำแผนภูมินะคะมาตอบคำถามนะคะ นักเรียนนำของขวัญมาจับฉลากนะคะ จับฉลากอยู่แถวที่3นะลูกนะตักบาตรแสดงบนเวทีแล้วก็จับฉลากไปนับจำนวนสมาชิกกันเลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ตอบ15นะคะ ต่อไปข้อ2ถามว่านักเรียนร่วมตักบาตรมากกว่าร่วมกิจกรรมใดนะคะเราก็ไปดูตักบาตรอยู่แถวที่1นะคะ ไปดูว่าตักบาตรนะคะ ยาวกว่าแถวไหนลูก ลองลากลงมา ลากลงมา ลากลงมานะคะเจอแถวที่3แต่แถวที่3มัน ยาวกว่านะคะมันยาวกว่าแสดงว่ามากกว่าเราเอาไหมลูกไม่เอาเพราะฉะนั้นเมื่อตักบาตรลากลงมา แล้วเราดูสิคะว่าเราไม่เจอ กิจกรรมอะไรก็คือแสดงบนเวทีนะคะเราเจอแต่พื้นขาวๆแสดงว่ามันหมดไปแล้ว นะคะมันหมดไปแล้วนะคะ มันหมดก่อนแล้วจำนวนสมาชิกหมดก่อนแล้วนะคะแสดงว่ามันสั้นกว่าสั้นกว่าก็คือ น้อยกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะตักบาตรมากกว่าส่วนที่น้อยกว่าก็คือแสดงบนเวทีนั่นเองนะคะ แสดงบนเวทีนะคะเป็นกิจกรรมที่นักเรียนร่วมกิจกรรมน้อยกว่าตักบาตรนั่นเองส่วนจับฉลากนะคะยาวออกไป จากตักบาตรอีกตั้ง3คนนะคะแสดงว่า จับฉลากมากกว่าเราก็เลยไม่เอาใช่ไหมลูกนะคะเราหาจำนวนที่นะคะน้อยกว่านั่นเองน้อยกว่าต้องหมดก่อนจำนวนสมาชิกหมดก่อนตักบาตรนะคะส่วนจับฉลากยังมีสมาชิกนะคะ นับต่อไปได้อีกนะคะแสดงว่า แสดงบนเวทีคือคำตอบข้อที่2นะคะเด็กๆต่อไปข้อ3ถามว่านักเรียนร่วมจับฉลากมากกว่าร่วมแสดงบนเวทีกี่คน จับฉลากอยู่แถวล่างสุด นะคะ แสดงบนเวทีอยู่แถวที่2จะพูด1ต่อ1 1 1 1ต่อ1 1ต่อ1ไปเรื่อยๆนะคะ จุดสิ้นสุดอยู่ตรงนี้นะคะหมดแล้วแสดงบนเวทีหมดแล้วเพราะฉะนั้น ส่วนจับฉลากที่เราจะนับต่อไปก็คือส่วนที่ นะคะ ส่วนตรงนี้ไงลูก นะคะแสดงบนเวทีหมดแล้วเพราะฉะนั้นนะคะ แสดงบนเวทีหมดแล้วนะคะ ฉลากนะคะนับต่อไปอีกได้เท่าไหร่ลูก1 2 3 4 5 6นะคะหมดก่อนแปลว่าน้อยกว่าส่วนที่มากกว่ายังเหลืออีก6นะคะเพราะฉะนั้น ตอบกี่คนลูก6คนนั่นเองนะคะ จับฉลากมากกว่าแสดงบนเวทีอยู่6คน ต่อไปข้อ4ถามว่าถ้ามีนักเรียนร่วมจับฉลากอีก3คนเดี๋ยวเราไปเพิ่มมันก่อนนะลูกนะเพื่อไม่ให้หลงทางเราไปเพิ่มที่ไหนลูก เราไปเพิ่มจับฉลากอีกกี่ ใช้ขีดช่วยแล้วกันนะลูกนะ วาดใบหน้าไม่ได้ใช้ขีดช่วยนะคะไปเพิ่มนะคะจับฉลากอีก3คนนะคะ แล้วทีนี้เขาถามว่า ถ้ามีนักเรียนร่วมจับฉลากอีก3คนจะทำให้นักเรียนร่วมจับฉลากทั้งหมดกี่คนเพราะฉะนั้นเมื่อกี้จับฉลาก15แล้วเพิ่มไปอีก3 15แล้ว16 17 18นะคะถ้าเราไม่มั่นใจกลับไปนับทีละ1ก็ได้ลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18นะคะ15บวก3เท่ากับ18นับทีละ1ก็คือ18นั่นเองนะคะเก่งมากค่ะเด็กๆมาตรวจความเข้าใจกันนะคะคุณครูมีตัวอย่างมาให้ ชื่อของแผนภูมินี้ชื่อว่า ตอบได้ไหมลูกนี่ไงคะชื่อของแผนภูมิจะอยู่ด้านบนตรงนี้เองนะคะ ชื่อของแผนภูมิมีชื่อว่าไอศกรีมรสต่างๆที่นักเรียนกิน รสที่1รสช็อกโกแลต มี1 2 3 4 5นะคะ ต่อไป วานิลามี1 2 3สตรอเบอรี่1 2 3นะคะ นะคะอันนี้ยกตัวอย่างมาให้เพื่อให้นักเรียนได้ เข้าใจบทเรียนมากยิ่งขึ้นนะว่าแผนภูมินี้ชื่อว่าไอศกรีมรสต่างๆที่นักเรียนกินนะรสช็อกโกแลตมีนักเรียนกินไปกี่คนนะคะ ไอศกรีม1แท่งเท่ากับจำนวนสมาชิก1คนนั่นเองนะคะแสดงว่า กินไป5คนนั่นเองนะคะวานิลาก็กินไปกี่คนลูก3สตรอเบอรี่ก็กินไปกี่คนลูก3นะคะ เก่งมากนะคะไปดูต่อกันเลยนะคะ ครูสำรวจวิธีเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนทุกคนในห้องนะคะ โดยใช้รอยขีดบันทึกข้อมูลได้ดังนี้1 2 3 4เดินมาโรงเรียน4คนปั่นจักรยาน1 2 3 3ขีดเท่ากับ3คนนั่งมอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมคะจักรยานยนต์ใช่ไหมลูก1 2 3 4 5 5คน รถยนต์ใช่ไหมลูก5 6 7 8ต่อไปรถบัส สัญลักษณ์นี้แทนด้วยจำนวน5ใช่ไหมลูก5นะคะ นำจำนวนรอยขีดนะคะ มาเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพ กำหนดให้วงกลมสีเหลืองแทนนักเรียน1คน เพราะฉะนั้นเดินมาโรงเรียน4คนก็วาดวงกลม4วง ปั่นจักรยานมา3คน วงกลมก็3วง นั่งมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานยนต์มาก็คือ5 1 2 3 4 5 นั่งรถยนต์ส่วนตัวมา8ก็1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อไปนั่งรถบัสมารถประจำทาง5 1 2 3 4 5 นะคะ จากรอยขีดนำมาเป็นเขียนเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ด้วยเห็นไหมลูกนะคะ สามารถที่จะนำรอยขีดมาเป็นตัวช่วยนะคะ เพื่อที่จะทำความเข้าใจในบทเรียนของแผนภูมิรูปภาพได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ในห้องนี้เดินทางมาโรงเรียนโดยวิธีใดลูก แถวไหนยาวสุดถ้าเราเห็นจำนวนนับด้านหลังนี้ที่นะคะ4 3 5 8 5จำนวนนับอะไรที่นับทีหลัง1 2 3 4 5 6 7 8 8มากสุด แต่ถ้าเป็นแผนภูมิรูปภาพเราก็ดูแถวไหนยาวสุดแถวไหนยาวสุด แถวนี้ยาวสุดตรงกันไหมลูก มารถยนต์8อยู่ในรูปแผนภูมิก็รถยนต์ยาวสุด แสดงว่าเรานำรอยขีดมาใช้ในการเขียนแผนภูมิได้ถูกต้องนะลูกนะ เพราะฉะนั้นไปดูเฉลยตอบรถยนต์ไหมลูก รถยนต์นั่นเองนะคะ เก่งมากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือแผนภูมิรูปภาพ เป็นแผนภูมิที่ใช้รูปภาพแสดงจำนวนของสิ่งต่างๆนะลูกนะ ชื่อแผนภูมิบอกให้รู้ว่าแผนภูมิรูปภาพนั้นแสดงอะไร การเขียนแผนภูมิรูปภาพเริ่มจากอ่านชื่อแผนภูมิก่อนนะลูกนะ จากนั้นพิจารณาข้อกำหนดแล้วอ่านข้อมูลแต่ละรายการให้ครบถ้วน เราใช้รอยขีดบันทึกข้อมูลและนำข้อมูลมาแสดงเป็นแผนภูมิรูปภาพโดยรูปภาพ1รูปแทนด้วยรอยขีด1ขีดนั่นเองนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้มีภาระงานก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 161 และ 165 นะคะ แล้วก็ส่งมายังไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ